กินข้าวบ้านยายค่ะมื้อนี้ มาซอยกวาดข้าวเคลียร์ข้าวค่ะ ไปเฮ็ดลาบหมูค่ะ ลาบหมูฝีมือยายค่ะ นี่ค่ะ คนเฮ็ดอาบน้ำใหม่ๆ หน้าตาสดใสสวยงาม นี่ค่ะ
เด้อ จะคำใหญ่เด้อ
คำข้าวยายจิล่ะค่ะ เฮ็ดเวียกได้กินข้าวได้ค่ะนี่ อุ้ย ตาแซ่บคัก ยกนิ้วเบิ่งแซ่บบ่ ฝีมือเจ้าของแซ่บแฮง นี่ค่ะ ตา
กินลูกกิน ทำไมไม่กินล่ะ
ย้านแต่หลานบ่กิน บอกให้กินอยู่หั่นล่ะ หลานก็บ่นิ่ง บ่นิ่งนี่ นี่ค่ะ ผู้นี้ก็เหลนน่ะนี่ ลูกของหลาน
กิน
กินข้าวเหนียวมักแฮงว่าซั่น บุ้ย เบิ่งติล่ะ เบิ่งติล่ะ เพิ่นค่ะ คำข้าว
น้องเห็นบ่
อุ้ย เห็น ฮะ
อยากกิน
บอกไผกิน บอกพี่เอ้ยกิน เอ้ยกินข้าว บอกพี่เอ้ยกินข้าวก่อน ป้อนพี่เนยเบิ่ง ป้อนพี่เนยเบิ่ง ปื้ย ข้างล่างนี่เป็นกระสอบข้าวเก็บมื้อวานนี่ค่ะ โอ้ ทางพุ้นกำลังตาก บ่มีแฮงเก็บดอกค่ะ เทิงหนาเทิงอันนี้ค่ะ เทิงหนาเทิงกว้าง เอาไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ ตากน้ำหมอกไว้จั่งซี้ล่ะ มื้ออื่นจั่งสิได้มาเคลียร์มากวาดใหม่ บ่ได้ตากแดดก็ตากลมไปก่อนค่ะ เพราะมันแห้ง
ข้าวมันแห้งอยู่แล้ว
ข้าวมันแห้งอยู่แล้วค่ะ ขอบจนว่า
บ่ขอบ
มื้ออื่นก็สิเก็บแล้วค่ะ มื้ออื่น อื่นตอนแลงตอนบ่าย
ตั๊กแตน